สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้กะ อยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่เซียนซองก็จะพาคุณพ่อคุณแม่เนาะมาตามแนวทางต่องวดนะคะเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกคือเก่าค่ะคลิปนี้ก็จะเป็น ชุดต่องวดนะคะของเซียนโคราชค่ะเซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านนะคะของทางช่องบุญนำโชคนะคะ เลขลาวกับผ้าหมานเลขไทยกับบ่แพ้กันคุณพ่อคุณแม่ แล้วเพิ่นก็มีที่เด็ดหลายอย่างนะคะสำหรับแนวทางของอ่าเซียนโคราชเนาะนี่อันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่เห็นนะคะก็เป็น หลักฐานเดิมนะคะเดี๋ยวเซียนซองเว้าสู่ฟังก่อนนะคะว่าเพิ่นให้แนวทางมาแบบใดแล้วเข้าตัวใดเนาะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกที่ผ่านมานะคะแนวทางเลขรัฐบาลไทยของเซียนโคราชเนาะเพิ่นให้เลขมาสองชุดคุณพ่อคุณแม่นี่ฟังนี่นะคะก็คือเป็นชุดต่องวดนะคะ ให้ชุดรวมมานะคะเลขจับคู่มาเลยนะคะชุดรวมมา ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะเลขชุดนี้เป็นหยังเพิ่นคือได้ปล่อยต่องวดติบอกเพราะว่างวดก่อนนั่น งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเลขเพิ่นกับเข้าคือกันนะคะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชนะคะงวดวันที่หนึ่งก็มาเข้าอีกคุณพ่อคุณแม่นี่ เข้าชุดนี่ล่ะชุดที่เพิ่นปล่อยออกมาต่องวดนี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งล่างนะคะแล้วกะโตวิ่งโตลู่ที่เพิ่นปล่อยออกมาเนาะที่แหลกให้เก้ากับเจ็ดคุณพ่อคุณแม่ เข้าทั้งเก้าทั้งเจ็ดตัวนี้บุ้ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะเซียนซองจะเว้าที่เด็ดของเซียนโคราชอยู่ทุกคลิปนะคะในส่วนเลขรัฐบาลไทยของเพิ่นเนาะก็คือนี่คุณพ่อคุณแม่ หลักร้อยนะคะเข้าอีกแล้วเห็นบ่นี่เพิ่นวงกลมไปที่เลขศูนย์คิดว่าหลักร้อยในงวดนี้นะคะเป็นศูนย์แท้ๆศูนย์ของเพิ่นอีหลีนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะเลขออกศูนย์เก้าเจ็ดนะคะหลักร้อยก็เป็นศูนย์อีหลีคุณพ่อคุณแม่อ้าวบานนี่ส่วนฟังนี่นะคะฟังนี่เป็นชุดโค้งสุดท้ายเนาะที่เซียนโคราชเพิ่นได้ปล่อยออกมานะคะกะแยกบนแยกล่างให้นะคะบนกะมีวิ่งเก่าคือเก่า เน้นไปที่เก่ากับเขาของเพิ่นอีหลีนะคะแล้วก็หลักร้อยเพิ่นก็เน้นไปที่ศูนย์คือกันกะเข้าอีกคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ อ่าแล้วงวดเมื่อกี้นะคะเพิ่นเปิดโตที่เด็ดนะคะชุดโค้งสุดท้ายนี้ ได้เลขวิ่งเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เข้าอีกอุ้ยบอกง่ายๆว่าเข้าตะพึดตะพือก็ว่าได้เนาะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชนะคะเลขรัฐบาลไทยว่าซั่นอ้าวบานนี้ที่ผ่านมาแล้วเฮาก็ผ่านไปนะคะเซียนซองเอามาอธิบายสู่ฟังนะคะเพื่อหลายท่านหลายคนมาติดตามใหม่เนาะก็จะได้รู้ว่า เซียนโคราชนี่เพิ่นมี ที่เด็ดตรงใดนะคะเป็นเลขวิ่งบ่อลักลอยบ่อจับคู่บ่อจังซี่นะคะเอามาอธิบายให้กันฟังก่อนนะคะงวดสิบหกธันวาคมสองห้าหกนี่จะได้จับทางถือนะเนาะอ่ะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบัดนี้เฮามาเบิ่งงวดใหม่นะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกที่จะถึงนี้นะคะเซียนโคราชกับปล่อยมากคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ชุดต่องวดนี่เป็นชุดร่วมคือเก่านะคะให้เลขจับคู่มาเหมือนเดิมนะคะให้มานี่ชุดนี้คือไปทั้งบนทั้งล่างก่อนเด้อเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาเน้นให้อีกคือเก่านะคะเอาเลขจับคู่ไปลองพิจารณาเบิ่งก่อนถ้ามักก็ลองเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนว่าสั่นเซียนโคราชว่าเนาะอ่ะสำหรับชุดต่องวดนี้นะคะเซียนโคราชเพิ่นกะมีเลขจับคู่มาให้จังที่เซียนซองว่านะคะแล้วกะมีโตวิ่งมาให้คือเก่านะคะแล้วก็มีหลักร้อยมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเหมือนเดิมนะคะเอาบานนี้เบิ่งไปพร้อมๆกันคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้ขออนุญาตให้เบิ่งแต่กระดาษพ่อนะคะเพราะว่าเห็นหน้าเซียนซองหลายคลิปเกินไปนะคะเดี๋ยวจะเบื่อหน้ากันก่อนเนาะเบิ่งตัวเลขเอาโลดคลิปนี้ <laughs> สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะที่เซียนโคราชได้ปล่อยออกมาในงวดนี้นะคะเซียนโคราชบอกว่างวดนี้เด่นวิ่งรูดบนล่างไปที่แปดกับหกว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่อ้าวเซียนซองเขียนในบอดอมนี่นี่เด่นวิ่งรูดไปที่แปดกับหกนะคะยังบ่ทันได้มีวงกลมตัวใดมาให้เนาะในชุดต่องวดนี้นะคะส่วนหลักร้อยนะคะเซียนโคราชไหมามีหนึ่งมีสองมีแปดคุณพ่อคุณแม่หนึ่งสองแปดให้มาสามโตนะคะหลักร้อยนี้นะคะเซียนโคราชเน้นมาให้แล้วนะคะในชุดต่องวดเนาะต่องวดวงกลมไปเลยนะคะไผอยากล่องเสี่ยงเบิงนะคะไผอยากล่องเอาไปจับใส่เลขจับคู่ที่เจ้าของมีล่องเบิงนะคะเซียนโคราชวงกลมไปที่เลขสองเด้อคุณพ่อคุณแม่อืมอันนี้คือหลักร้อยนะคะตามนี้เลยวิ่งไปที่แปดกับหกหลักร้อยให้มาก็มีหนึ่งมีสองมีแปดเน้นไปที่สองนะคะบัดนี้เข้ามาเบิ่งเลขจับคู่นะคะที่เซียนโคราชให้มาเนาะมีหกแปดหกเจ็ดแปดเจ็ด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็สามสองค่ะ อ่า ตามนี่คุณพ่อคุณแม่ที่เซียนโคราช ให้มาเป็นชุดต่องวดเนาะ รวมๆแล้วนะคะสิบสองหางนะคะ แต่อย่าเฝ้าตกใจ เซียนโคราช มีโตเน้นหนักอยู่นะคะในชุดต่องวดนี้ให้เลขจับคู่มาสิบสองหางนะคะแล้วก็มีเน้นมาให้อยู่เนาะเดี๋ยวเซียนซอง เบิ่งแล้วขีดเส้นใต้ไปพร้อมๆกันก่อนคุณพ่อคุณแม่อ่า เด้อ นะตามนี้เลยนะคะ โตเน้นนักนะคะที่เซียนโคราชนะคะเพิ่นขีดเส้นใต้มาให้นะคะ จับคู่รวมๆมาแล้วนี่ชุดเต็มคือสิบสองหางนะคะแล้วก็เน้นหนักอยู่นะคะเจ็ดหางนะคะเพิ่นเน้นหนักไปที่ หกแปด หกเจ็ด แปดเจ็ด สองหก สองแปด สามศูนย์และก็สามหนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ย้ำอีกครั้งว่าเลขชุดนี้นะคะเป็นชุดเต็มก่อนนะคะ เอามาให้ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาก่อน พร้อมย้ำมาพร้อมว่า ในเลขชุดนี้ มีแตกอย่างน้อยหนึ่งคู่แน่นอนว่าซั่นเอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะ อ่าสวยงามนะคะ โอ้ เซียนโคราชมีเลขในตารางไม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์กันนำนะคะเพื่อมีคนอยากจับเองเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเดี๋ยวเซียนซองขอเขียนเลขในตารางก่อนนะคะ เอาให้ครบเลยคุณพ่อคุณแม่ อ่าเพิ่นให้มั่งได้เซียนซองก็ตามนั่นละเนาะ อ่ะนี่ ยังบ่ทันได้เห็นว่าเป็นตารางจังใดนะคะขอขีดตารางก่อน นี่นี่ ข้างล่างนี่คือเป็นเลขในตารางเนาะคุณพ่อคุณแม่ หามีคนอยากลองจับเองนะคะ เขียนตามเซียนโคราชเบิดทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะฮะเดี๋ยวเซียนซองทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ชุดต่องวดนี้นะคะเซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่แปดกับหก หลักร้อยที่ให้มาก็มีหนึ่งมีสองมีแปดเน้นหนักไปที่สองนะคะ ส่วนเลขจับคู่ชุดเต็มนะคะมีสิบสองหางค่ะมีหกแปด หกเจ็ด แปดเจ็ด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามสองค่ะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะก็คือเลขในตารางนั่นเองค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าเลขชุดนี้เป็นชุดเต็มนะคะแล้วก็ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ หา ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนยังอีกหลายมืออยู่คุณพ่อคุณแม่มือนี้เพิ่งวันที่สี่เองนะคะเหลืออีกสิบกว่ามือพุ่นละก็จะค่อยจะถึงเลขรัฐบาลไทยเนาะ มักตัวใดก็ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายคือเก่านะคะอ่าเซียนโคราชเพิ่นพร้อมย่ามใดเนาะเดี๋ยวเซียนซองตามให้อยู่เรื่อยๆว่าเพิ่นจะมาย้ำให้มือใดย่ามใดนะคะโค้งสุดท้ายนี้เซียนโคราชว่าเน้นให้คือเก่านะคะคือจังที่ทุกๆงวดที่คุณพ่อคุณแม่เห็นหั่นล่ะเพิ่นก็จะแยกเป็นชุดบนชุดล่างให้นะคะเลขสามโตให้นะคะแล้วก็เลขจับคู่ชุดบนนี่สิเป็นโตได้แน่บ่เกินสี่หาหางนะคะชุดล่างก็คือกันเนาะที่เด็ดก็คือเลขวิ่งกับหลักร้อยคือเก่าคุณพ่อคุณแม่จังใดก็คอยติดตามไว้นะคะว่าเพิ่นจะมาเน้นโตใดเนาะ อ่าอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ คลิปนี้นะคะเลขรัฐบาลไทยของเซียนโคราชชุดต่องวดก็ชัดเจนแล้วนะคะ เซียนซองกะบ่มีหยังสินำเสนอแล้วเด้ <laughs> กะจิขอตัวไปหาแนวทางต่อแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามไว้เลยนะคะก็จะเป็น ชุดต่องวดนะคะของน้องโอเล่เด้อจ้ะฝากติดตามไว้นำนะคะอ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ